เมื่อมนุษย์สร้างสังคมขึ้น หรือมีการกำหนดถิ่นฐานให้กับตนและหมู่คณะ กฎหรือข้อตกลงจะเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงเผ่าพันธุ์ เช่นเดียวกับประเพณี วัฒนธรรม จะได้รับการสืบทอดจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน ประเพณีวัฒนธรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งกาย วัฒนธรรมการกิน วัฒนธรรมการทำงาน วัฒนธรรมการแต่งงาน หรือวัฒนธรรมในด้านอื่นๆ ซึ่งในแต่ละท้องถิ่นย่อมมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของท้องถิ่นนั้นๆ เช่นเช่นภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยชาวภาคเหนือถูกเรียกขานว่าภูมิปัญญาล้านนา ในอดีตชาวไทลื้อหรือไตลื้อที่ย้ายเข้ามาเป็นรุ่นแรกๆหรือราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ทำเลที่คัดเลือกแล้วส่วนใหญ่คือล้านนานั่นเอง อาจเนื่องจากสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศใกล้เคียงกับ สิบสอง ปันนาบ้านเดิม ชุมชนไตลื้อได้กระจายอาศัยทั่วล้านนาไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงราย และพะเยา โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่นี้ได้ลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านเมืองลวง ตำบลลวงเหนือ บ้านหลวงใต้ บ้านป่าคา ตำบลเชิงดอย และที่บ้านโป่งกุ่ม ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด ซึ่งนับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีชาวไตลื้ออาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ต่างได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม โดยปัจจุบันเทศบาลตำบลดอยสะเก็ดได้สนับสนุนให้มีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์บ้านไตลื้อ ตั้งอยู่ที่หมู่แปด บ้านหลวงใต้ ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด เพื่อใช้แสดงวิถีชีวิตและผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนของชาวไตลื้อในอำเภอดอยสะเก็ด และยังมีการดำเนินการในหลายๆด้าน เพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนที่สืบเชื้อสายไตลื้อในอำเภอดอยสะเก็ดและพื้นที่ใกล้เคียง ได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ และมีโอกาสร่วมกันอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ตลอดไป ชุมชนบ้านเมืองลวงใต้ร่วมรักษาวัฒนธรรมที่สืบสานต่อๆกันมาโดยมีให้เห็นทั้งในลักษณะสิ่งของที่เป็นรูปธรรมเช่นเครื่องมือเครื่องใช้สิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนสถาปัตยกรรมจิตรกรรมดนตรีศิลปะแขนงต่างๆและภูมิปัญญาที่อยู่ในลักษณะของขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมความเชื่อและกิจกรรมอื่นๆที่แฝงไปด้วยแง่คิดกลวิธีอันแยบยลลึกซึ้งชาญฉลาดทั้งในการอบรมสั่งสอนผู้คนและการจัดการวิถีของชุมชนโดยเฉพาะภูมิปัญญาสี่ด้านอันโดดเด่นประกอบด้วยด้านอาหารด้านการแต่งกายด้านประเพณีและด้านศิลปะพื้นถิ่น วัฒนธรรมด้านอาหารชาวไตลื้อเป็นชนเผ่าที่มีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ภูมิปัญญาด้านอาหารนั้นจึงเกี่ยวเนื่องด้วยวิถีชีวิตประจำวันเช่นน้ำปูเป็นอาหารที่คนไตลื้อนิยมทำไว้รับประทานกันตลอดปีโดยเป็นการถนอมอาหารตามธรรมชาติไม่ได้ใส่สารกันบูดโดยในช่วงฤดูทำนาจะมีปูนาเป็นจำนวนมากชาวบ้านจะเก็บปูนามาทำกันเกือบทุกบ้านโดยน้ำปูสามารถนำไปทำเป็นน้ำพริกน้ำปูใส่ตำส้มโอใส่ยำหน่อไม้ใส่แกงหน่อไม้หรือกินกับปลาย่าง น้ำพริกตาแดงเป็นอาหารที่คนไตลื้อนิยมรับประทานเพราะสามารถเก็บไว้ได้นานนิยมทำไปกินในทุ่งนาป่าไร่สวนหรือการเดินทางไกลเพราะพกพาสะดวกโดยทั่วไปจะต้องมีผักนึ่งหรือผักต้มเป็นเครื่องเคียงหรือทานร่วมกับหมูปิ้งเนื้อแดดเดียวหมูทอดแคบหมูเป็นต้น ไส้อั่วเป็นอาหารยอดนิยมอีกอย่างที่เป็นการถนอมอาหารประเภทเนื้อหมูให้สามารถเก็บไว้ทานได้นานขึ้นโดยการผสมเนื้อหมูสับและเครื่องเทศปรุงรสแล้วยัดลงในไส้นำไปทอดหรือย่างให้สุก ข้าวหลามเป็นการนำข้าวมาทำอาหารว่างในยามหนาวและเป็นกิจกรรมสร้างความสามัคคีรอบกองไฟของคนโบราณขณะที่ปัจจุบันสามารถหาทานได้ทั่วไปโดยเฉพาะข้าวหลามของอำเภอดอยสะเก็ดขึ้นชื่อในเรื่องความหอมอร่อย ข้าวเงี้ยวข้าวเจ้าหอมมะลิคลุกเคล้าเนื้อหมูเลือดหมูห่อใบตองนึ่งอาหารโบราณชนิดนี้เป็นอาหารที่ได้ชื่อว่าเป็นอาหารพื้นเมืองคู่กับคนไตลื้อมาเป็นเวลานานจากอาหารที่ใช้เลี้ยงแขกเรือที่มาร่วมในงานบุญมาเป็นอาหารว่างยอดนิยมที่ซื้อหาได้ทุกเมื่อโดยเฉพาะเสน่ห์ของรสชาติอันกลมกล่อมของข้าวเงี้ยวกับหัวหอมซอยกระเทียมเจียวและพริกทอด วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย การแต่งกายของชาวไตลื้อ ผู้ชายจะนุ่งเตี่ยวสกอ หรือสะดอ มัดตะเข็บ หรือเตี่ยวสามดูก เสื้อและกางเกง ย้อมด้วยสีคราม หรือดำ ส่วนผู้หญิงจะสวมเสื้อ มัดรัดรูป ผ่าอก มีสาบหน้าเฉียงมาผูกติดกับด้าย หรือใช้กระดุมเม็ดขนาดใหญ่เกี่ยวกันไว้ ตัวเสื้อจะสั้น แขนเสื้อยาว ทรงกระบอกนิยมใช้สีดำหรือสีคราม ตรงสาบเสื้อจะขลิบด้วยแถบผ้าสีต่างๆ หรือทำเป็นลวดลาย นุ่งผ้าสิ้นลายขวาง การวางสีลวดลายสิ้นเป็นแบบสิ้นการ มีลวดลายสลับริ้วสีพื้น ช่วงลายขนาดที่เท่ากัน ส่วนผมจะเกล้าเป็นมวย แล้วโพกศีรษะด้วยผ้าขาว และถือถุงย่าม ส่วนมากมักเป็นสีดำ ศิลปะอื่นที่โดดเด่นของชาวไตลื้อ ได้แก่งานผ้าทอไตลื้อ ซึ่งนิยมใช้ผ้าฝ้าย ทอลวดลายที่เรียกว่าลายน้ำไหล ปัจจุบันในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด มีการฟื้นฟู อนุรักษ์ และถ่ายทอดศิลปะการทอผ้าแบบไตลื้ออย่างต่อเนื่อง แหล่งใหญ่ตั้งอยู่บริเวณพิพิธภัณฑ์บ้านไตลื้อ โดยกลุ่มทอผ้าไตลื้อหมู่ที่แปด บ้านหลวงใต้ วัฒนธรรมด้านประเพณี ชาวอำเภอดอยสะเก็ด ส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัด นิยมสร้างวัดในชุมชนต่างๆ แทบทุกชุมชน ทั้งยังตกแต่งด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์อันงดงาม มีการร่วมมือร่วมใจจัดงานประเพณีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและวิถีชีวิต เช่น ประเพณีแห่นมสดรดต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งจัดขึ้นในวันวิสาขบูชา เป็นประเพณีที่มีแห่งเดียวในประเทศ ทำให้มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก หลั่งไหลเข้าร่วมงานทุกปี เช่นเดียวกับ ประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไตลื้อ ทุกวันที่ หก เมษายนของทุกปี บริเวณชุมชนบ้านหลวงใต้ จะมีการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมไตลื้อ โดยได้รับความร่วมมือจากไตลื้อจากหลายพื้นที่ นำเสนอและแสดงวัฒนธรรมไตลื้อแขนงต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนผู้สนใจได้เห็นและทำความรู้จักกับอัตลักษณ์ความเป็นชาติพันธุ์ไตลื้อที่เข้มแข็งและยึดมั่นในวัฒนธรรมอย่างเหนียวแน่น ประเพณีแห่ไม้ค้ำโพ ชาวบ้านหมู่สอง บ้านโพทองเจริญ จะร่วมมือร่วมใจแห่ไม้ค้ำโพ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชุมชนและผู้อยู่อาศัยในทุกเทศกาลสงกรานต์ ประเพณีขึ้นเท้าทั้งสี่ หรือพิธีสืบชะตา การอัญเชิญเท้าทั้งสี่ เป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวไตลื้อได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน เมื่อเวลาจะทำบุญใหญ่ เช่น ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดอาคาร หรือตึกใหม่ และอื่นๆ จะมีการอัญเชิญเท้าทั้งสี่ เพื่อให้ท่านได้มาช่วยดูแล คุ้มครองงานนั้นๆ โดยไม่ให้มีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้น ในระหว่างที่ประกอบพิธี ตลอดจนเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย โดยวันที่นิยมประกอบพิธีเป็นประจำ คือทุกวันที่ สิบหก เมษายน ซึ่งถือว่าเป็นวันปากปี มีการส่งเคราะห์บ้าน จึงอัญเชิญเท้าทั้งสี่ อันประกอบด้วย หนึ่ง ท้าวทัตรส สอง ท้าววิรุณหก สาม ท้าววิรุณปัก และ สี่ ท้าวกุเวน หรือท้าวเวสสุวรรณ มาเพื่อปกปักรักษาครอบครัว คนในหมู่บ้าน ให้แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆ และให้มีความสุขความเจริญ ประสบแต่สิ่งที่เป็นมงคลตลอดปีและตลอดไป ประเพณีด้านความเชื่อและพิธีกรรม ชาวไตลื้อมีหมอพื้นเมืองในหมู่บ้าน มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาการรักษาโรคให้กับลูกหลานและประชาชนที่สนใจจากรุ่นสู่รุ่น โดยการสาธิต ทดลอง ฝึกปฏิบัติ เช่น คาถาขวากซุย ใช้รักษา มือ เท้า เคล็ด แผลจากอุบัติเหตุต่างๆ คาถาแก้กินผิด คาถากันเด็กร้องไห้เวลากลางคืน คาถาแก้ตาแดง คาถาแก้งูสวัด คาถาร้อยแปด คาถาเป่าสะเดาะเช่น ก้างติดคอ กระดูกติดคอ นอกจากนี้ยังมีการทำลูกประคบสมุนไพรเพื่อใช้บำบัดโรคปวดเมื่อยตามตำรับโบราณอีกด้วย วัฒนธรรมด้านศิลปะพื้นถิ่น ชาติพันธุ์ไตลื้อเป็นชาติพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์ทางศิลปกรรม ประเพณีและวัฒนธรรมที่โดดเด่น ในปัจจุบันมีการส่งเสริมให้ทำการสืบสานงานศิลปะพื้นถิ่นอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการเชิดชูปราชญ์ชุมชน เพื่อทำหน้าที่ในการอนุรักษ์และถ่ายทอดจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน เช่น ศิลปะการแสดงกลองมองเซิง อันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น หาดูได้ยากในปัจจุบัน ศิลปะการแสดงกลองปู่จา เป็นการแสดงที่คล้ายคลึงกันในหลายพื้นที่ที่มีการสืบสานวัฒนธรรมล้านนา อาจจะผิดแผกแตกต่างกันบ้าง ด้วยท่วงท่า ลีลา และการแต่งกาย ศิลปะการฟ้อนไต การฟ้อนไตของชุมชนไตลื้อบ้านหลวงใต้ มีการสืบทอดมาหลายรุ่น โดยเฉพาะลูกหลานเด็กรุ่นใหม่ ได้รับการสอนศิลปะการฟ้อนไตที่อ่อนช้อย สวยงาม ภายใต้อาภรณ์อันเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะที่น่าภาคภูมิใจ ศิลปะการแสดงดนตรีพื้นเมือง ที่มีการรวบรวมเอาความสามารถของคนรุ่นเก่า มาผ่องถ่ายให้กับคนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง อนุรักษ์ไว้ไม่ให้ขาดหายไป เช่นเดียวกับหัตถกรรมจักสาน ลูกหลานคนไตลื้อได้เรียนรู้การจักสานตะกร้า กระบุง เครื่องมือประมง และอื่นๆ ไว้ใช้เองในวิถีชีวิตประจำวัน คนไทยหรือคนไต หรือกลุ่มคนแต่ละชาติพันธุ์ ต่างเป็นคนที่มีเชื้อชาติ ภาษา ประเพณี และวัฒนธรรมที่ดีงามเป็นของตนเอง เราทั้งหลายจึงควรร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์ สืบสานสิ่งที่ดีเหล่านี้ให้คงอยู่ ให้คงความเป็นอัตลักษณ์ดีงาม แก่ลูกหลานและสังคมประเทศชาติสืบไป